คอลเลคชันคริสต์มาสใหม่ หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมใส่เสื้อ WRK สิ สนับสนุนก็ได้ที่ลิงก์กลุ่มใต้คลิป และสิ้นปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็ เอช เอ็น วาย นะทุกคน Happy New Year กับวันใหม่ปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ไหนใครอยู่เคาท์ดาวน์กับแมป Fisch อยู่ในไลฟ์กันบ้าง ลองคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคาท์ดาวน์กันในไลฟ์นะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมอัดต่อจากการที่ลงไลฟ์มาเลยนะครับ จะมาสรุปอัปเดตสั้นๆให้ฟังกันว่ามีอะไรใหม่เพิ่มเข้ามาบ้างแล้วต้องทำยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเยอะนะทุกคน เป็นอัปเดตเล็กๆเท่านั้นเอง แล้วก็นั่นแหละ เห็นข้างหลังผมไหมเนี่ยเป็นบ่อน้ำใหม่นะครับผม ซึ่งบ่อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเปิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงให้เราได้จับปลากัน และบ่อนี้เนี่ยไปไวมากทุกคน อีกสิบชั่วโมงเนี่ยคือไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยรีบมาตกนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าดูกันไปแล้วเนี่ยเข้ามาจะยังทันมันจะยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเราไปนอนก็ แปดเก้า ชั่วโมงแล้วทุกคนเห็นไหมตื่นมาก็อาจจะหายไปแล้วก็ได้ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นอัปเดตที่เล็กมากจริงๆ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกทั้งหมดเลยที่ผมรู้นะครับผม อ๋อแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็กับ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามผมสนับสนุนผม ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนจริงๆ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ อ่ะ อันดับแรกเลย อัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดต Happy New Year เล็กๆที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัส นั่นก็คือไอ้บ่อนี้เลยนะครับผม บ่อนี้ บ่อนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะอยู่อีกแค่ สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงไปเนี่ยจะเหลืออีกกี่ชั่วโมงนะครับ แต่บ่อนี้เนี่ยคือมันจะมีปลาให้เราตกนะทุกคน เป็นปลาอีเวนต์ใหม่ เป็นหมวด New Year นี้นะทุกคนใน Limited แล้วก็อยู่ใน New Year นี้ ซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยมันจะหมดในอีก สิบ ชั่วโมงนะครับ ปลาจะมีหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตัวที่แบบตกยากที่สุดในบ่อนี้ก็คือเจ้าเต่านะทุกคน เจ้าเต่าตัวนี้นี่ เต่าตัวนี้ตกยากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีปลาตามพวกนี้เลย คือผมก็มีคลิปตกให้ดูแหละในไลฟ์เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนี่ทุกคน ปึ๊บ ซึ่งอย่างที่บอกว่าบ่อนี้เนี่ยจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะถูกเปิดออก และจะเปิดออกเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะทุกคน ย้ำว่า ห้า นาทีเท่านั้น พอถึง ห้า นาทีไปแล้วเนี่ย บ่อตรงนี้จะถูกปิดนั่นเองนะครับ ถือว่าเปิดปิดอย่างไวมากๆนะครับ เพราะงั้นคือหนึ่งชั่วโมงผมไม่แน่ใจว่านับจากตรงนี้หรือเปล่านะครับ สมมุติว่าจะเปิดอีกทีก็คง สี่สิบสี่ นาทีข้างหน้าเนี่ยก็จะเปิดนะครับผม แล้วก็จะเปิดแค่ ห้า นาทีให้เราได้ตกกันแบบ โอ้โห แบบต้องมาตกกันทุกคน เพราะว่ามันต้องเก็บไว้ในตัว แต่ว่าถามว่าปลาขายได้แพงไหมก็ไม่นะครับ เก็บเป็นคอลเลคชันสะสมเท่านั้นอะไรประมาณนี้ อย่าลืมมาตกกันด้วยทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้คลิปนี้ลงไปจะเหลือประมาณกี่ชั่วโมง เพราะงั้นใครที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รีบมาตกโดยด่วนนะครับผม ส่วนมีเบ็ดใหม่มาเช่นเดียวกันนะครับที่ร้านขายของด้านขวานี้เลยนี่กับ เอ็น พี ซี ส สองศูนย์หนึ่งหก นะครับผมร้าน Happy New Year นะครับจะมีเอ่อประทัดมากมายจริงๆก็ซื้อเก็บไว้ปล่อยได้ทุกคนคือกดใช้แล้วมันก็หายนะครับเนี่ยมีประทัดมากมายเลย อันนี้จะสวยสุดนะทุกคนนี่อันนี้สวยสุดเลยเดี๋ยวผมซื้อมาแล้วกดใช้ให้ดูอันอื่นเนี่ยก็จะเฉยๆนะทุกคนไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่อันสวยสุดเนี่ยคือแพงสุดเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เนี่ยสวยสุดคือแพงสุดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมลองกดอันสวยสุดให้ดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจุดพลุเลยปิ้วเห็นไหมไม่เห็นต้องซูมอย่างนี้ทุกคนนี่ดูฟิวเห็นปะสวยปะทุกคน ดูเอ้ยเป็นไงสวยมากอันนี้สวยมากทุกคนอ่ะหมดแล้ว <laughs> อีกสักลูก ตุ้มแต่ติดชื่อผมด้วยไม่ได้ปิดชื่อนะครับเนี่ยคือพลุนี้สวยสุดแล้วมีให้เล่นแค่นี้แหละทุกคนที่เหลือก็มีพลุก็ลองไปใช้ใช้กันดูนะครับนี่เป็นตกเป็นสายฝนแบบเมื่อกี้ด้วย แต่ไม่ได้สำคัญเท่าอันนี้ทุกคนนี่มีเบ็ดนะครับผมเบ็ด limited New Year Rod นั่นเองอย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับเบ็ดนี้ก็น่าจะซื้อได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยทุกคน ราคาที่ สองหมื่นสองร้อยหกสิบ เท่านั้นเอง lure speed อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ lucky หนึ่งร้อยยี่สิบหก control ยี่สิบหก resilience ยี่สิบหก น้ำหนัก สองหมื่นหกพัน ก็คือเน้น ยี่สิบหก มี progress speed ยี่สิบหก ด้วยต่างหากนะครับ ซึ่งความสามารถของเบ็ดนี้คร่าวๆ ก็คือจะมีโอกาสติดกลายพันธุ์ New Year นั่นเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนหน้าตากลายพันธุ์จะเป็นประมาณนี้นี่สีเหลืองๆแค่นี้ทุกคนนะครับ แล้วก็จะมีประทัดด้วยเห็นปะเป็นพลุจุดสวยๆ งามๆ เออ นี่ หลังจากที่ผมให้ทุกคนโฟกัสไปกับในส่วนของบ่อนี้ใช่ไหมทุกคนในอีก สิบ ชั่วโมง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องโฟกัสเหมือนกันก็คือนี่เลยทุกคน ร้านค้า Exclusive นั่นเองนะครับปืบเข้าไปจะมีของให้เราสุ่มเป็น New Year นะครับผม จะมีในส่วนของ skin เบ็ดเวลพัน skin เบ็ดเคียว bubble สองอันอ๋อ skin เบ็ดไอ้ funny ด้วย และสุดท้ายจะเป็นประทัด ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งการที่เราจะสุ่ม หนึ่ง รอบเนี่ย เราต้องใช้ค่าเงินเบล หนึ่งพัน นะครับ <laughs> บอกเลยว่าใครที่ฟาร์มเงินเบลไว้คุณได้ใช้แล้วนั่นเอง บอกเลยว่าผมสุ่มไปทั้งหมดอ่ะผมได้เบ็ดเคียวมาอัน สอง อันทุกคนอันแรก bug นะครับ <laughs> บอกก่อนว่ามันมี bug นะทุกคนใครที่สุ่มตั้งแต่แรกที่มันมาเนี่ย bug นะทุกคนคือไม่ได้ของแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะครับคือจริงๆผมสุ่มได้ สอง อัน แต่ว่าผมต้อง re เซิร์ฟไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดมาสุ่มใหม่ถึงจะได้นะครับคือเหมือนเสียไปฟรีๆอันนึง แล้วก็ใช้เงินเบล หนึ่งพัน ต่อรอบนั่นเอง ก็นั่นแหละสุ่มไปได้เลยนะทุกคนแต่เดี๋ยวผมมาสอนด้วยว่าเงินเบลหายังไง แต่เดี๋ยวผมมารีวิวของทุกอย่างกันก่อนแล้วกันนะทุกคน อันดับแรก skin เบ็ดเคียวกันก่อนเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายากที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบ็ดเคียวดำอันนี้นะทุกคนนี่ อันนี้เลยคือสวยนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นไง ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เออ แล้วก็เป็นของที่ไม่ต้องเติมด้วยนะครับเนี่ยเห็นป่ะเป็น skin อย่างนี้เลย ก็นั่นแหละใครสนใจก็ลืมไปสุ่มกันได้ใช้ค่าเงินเบลนะครับ ส่วนอีกเบ็ดหนึ่งเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันทุกคน แต่เป็น skin เบ็ดเวลพันอีกแล้วนะครับ เบ็ดลูกรักเขาเลยล่ะนี่ <laughs> จะเป็นอันนี้สีชมพูอันนี้เลยนะครับคล้ายๆไม้กางเขนนี่เป็นไง สวยป่ะทุกคน อันนี้ผมชอบมากนะครับผม เนี่ยดูดิว่ามันสวยมากทุกคนเป็นสีชมพูนะครับ ถือเป็นอย่างนี้ แต่มันดูเป็นไม้กลางๆเหมือนกันนะ นี่ แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็นั่นแหละ ก็สวยดีเป็น skin ฟรี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอีกอันนึงจะเป็นในส่วนของ Funny นะครับ นี่เบ็ดนี้เลย จะเป็น skin ลูกโป่งอันนี้สุดน่ารักนะครับ ผมบอกเลยว่าผมชอบอันนี้ที่สุด นี่ <laughs> น่ารักกะเซ่มันเป็น skin เบ็ด น่ารักมากทุกคนเห็นไหม เออ เป็น skin เบ็ด Funny นะครับ ถามว่าใช้ตกไหมก็ไม่นะทุกคน ตกยากชิบหายเบ็ดนี้ แต่ skin มันน่ารักนะทุกคน แบบว่าเอาไปพาดหลังเฉยๆอะ อันนี้ jump scare แน่ แฮ่อุ้ยไม่ใช่ ใช้นี่สปาร์กิ้งใจแอน แอนเชียน เนซี แอตแลนติสดิไม่ใช่แอนเชียน อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ อัพอีกแล้วเหรอ ถ้าจะแก้ bug แน่เลย ไม่รู้ว่าแก้ bug อะไรอีกนะทุกคนเนี่ย จะอัพอีก ยี่สิบห้า ทีที่แล้ว เพราะว่ามัน bug เยอะมากนะตอนเนี้ย อย่างที่บอกว่าไม่มีสุ่ม skin เคียวแล้วไม่ได้ด้วยนะครับ และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ bubble นะทุกคน แต่พวก bubble ก็จะมี bubble อันนี้นี่ที่ห้อยข้างๆ ก็จะน่ารักแบบนี้เลย อันใหญ่พอๆกันนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนี่อันนี้เลยไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น ก็นั่นแหละ bubble ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลุที่บอกว่าไปซื้อได้เหมือนกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จุดแล้วสวยๆ อ่ะ รีวิวทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แหละอย่าลืมมาสุ่มนะทุกคน ครั้งละพันเบลหมุนได้หนึ่งที rate drop ก็ตามที่มันเขียนบอกเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skin นะครับ ส่วนตัวแสนหนึ่งผมหมดไปนั่นแหละทุกคน ได้อันนี้มาประมาณ สาม อัน อันนี้ สอง อันนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปสอนหาค่าเงินเบลกันดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าค่าเงินเบลหายังไง ก็คือค่าเงินเบลเนี่ยจะได้จากเอ่อ fischmas นั่นแหละทุกคน นี่ fischmas ในนี้นะครับ คือเราต้องตกปลาใน fischmas สองอ่ะทุกคนไปขายนะครับ ให้ร้านค้า เอ็น พี ซี ข้างใน ซึ่งจะเป็นปลาในอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ที่เขาจะรับซื้อ ถ้าเป็นปลาตัวอื่นเนี่ยเขาไม่ได้รับซื้อนะครับ <laughs> ต้องเป็นปลาอีเวนต์เท่านั้นนะ แล้วก็จะได้เป็นค่าเงินเบลมา นั่นเองสำหรับใครที่ฟาร์มเงินเบลไว้เนี่ยผมบอกเลยว่าชิลนะครับสำหรับผมก็คือที่ฟาร์มไว้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ผมจบอีเวนต์นี้แล้วนะทุกคน เออ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห หนักนี่เห็นปะ Atomic Zone นะครับ มีคนเปิด Atomic ตกกันอยู่ ผมบอกเลยว่า lag แน่เข้าไปเนี่ย <laughs> อ่ะ เปิดประตูเข้าไป คือใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูเข้ามาเนี้ยก็ลองมาก่อนเดินตามผมมาได้เลยที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะทุกคน นี่ โอ้โห เป็นไง นี่กวนตกปลาทุกคนเป็นไงเยอะมาก ใช้เบ็ดเนสกันเต็มเลยนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนตกปลาตรงนี้นะครับ และเอาไปขาย ซึ่งเบ็ดที่ผมแนะนำอ่ะมันมันก็ได้หลายเบ็ดทุกคนคือหนึ่งค่าเงินเบลจะขึ้นเยอะอยู่กับการกลายพันธุ์และน้ำหนักปลา ยิ่งกลายพันธุ์ที่ขายได้แพงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้ค่าเงินเบลตอนเราขายเนี่ยได้เยอะยิ่งขึ้น หรือน้ำหนักปลาที่เยอะเนี่ยก็แน่นอนว่าจะได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดอยากได้แบบเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าเบ็ดอันนี้ก็ได้ทุกคนเบ็ดนี้ก็ได้นะครับ กีตาร์ดวงดาวได้ กีตาร์ฟ้าได้ ฟาบูรุสได้ ก็เคียวนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนลองใช้ฟาร์มฟาร์มกันดูนะครับ คือเอาง่าย เอาเบ็ดกีตาร์ฟ้าและ เอ เอฟ เค ไปเลยทุกคนยาวๆนะครับ <laughs> ดีที่สุด อ๋อผมลืมบอกเรื่องนึงเลยทุกคน ว่า เอ่อ ไออันร้านค้าเนี้ยมันอยู่แป๊บเดียวจริงๆนะทุกคน เนี่ย คือตอนนี้นะ ณ ตอนนี้มันอยู่แค่หนึ่งวันห้าชั่วโมงเท่านั้น คือถ้าเกิดหมดอันนี้ไปจะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับ หรือไม่สามารถสุ่มได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าในอัปเดตที่เขาจะอัปเดตอีก ยี่สิบห้า นาทีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเพิ่มเวลาตรงนี้ให้ไหม ถ้าเพิ่มก็โชคดีไป ถ้าไม่เพิ่มเนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มกันตาแตกแน่นอนนะครับ หนึ่งวันห้าชั่วโมงเท่านั้น แล้วมันจะหายไปเลยนะครับ ไม่สามารถสุ่มได้แล้วนะ เนี่ย หนึ่งวันห้าชั่วโมง เพราะงั้นรีบมาสุ่มนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้รีบมาสุ่ม คือถ้าเกิดดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ รีบมาสุ่ม รีบมาตกบ่อนี้นะครับ นี่ <laughs> อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขายปลาให้ดูแล้วกันว่ามันได้ค่าเงินเบลจริงไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปที่เกาะเดิมก่อนว่ามาทำไมที่มุดวุดวะเนี่ย <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ดธนูตกแล้วกันสักตัวหนึ่งนะครับ ยิง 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 อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ เป็น เอ่อ ปลาปักเป้านะครับ ติดในส่วนของอะตอมิก ปลาปักเป้าติดอะตอมิก เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ค่าเงินเบลจริงไหมนะครับ กด E ไป ปึ๊บ จริงๆขายทั้งหมดมันก็ได้เนี่ยทุกคนเห็นปะแปดร้อยสี่สิบหก คือผมก็มีตกไว้นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขายตัวเดียวดูดิได้เท่าไหร่ ปึ๊บเข้าไป สิบสองเบลนะครับ ตัวเมื่อกี้ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคน ฟาร์มปลานะครับผม ฟาร์มปลาในนี้ให้ได้เยอะๆนี่ขายหมดได้แปดร้อย ก็เนี่ยเห็นปะเขามาฟาร์มกันเต็มเลยทุกคน เพราะว่าเขาจะเอาเงินไปสุ่มกันนะครับ บอกเลยว่าใครที่ฟาร์มไว้ก่อนเนี่ยโชคดีมากๆ ส่วนใครที่เพิ่งมาฟาร์มเนี่ยก็สู้ๆ อย่างที่บอกว่ามันอยู่แค่หนึ่งวันห้าชั่วโมงนะครับ เนี่ยพอได้แบบ หนึ่งพัน ปุ๊บก็มาสุ่มเล่นได้ เนี่ย หนึ่งพัน เบลสุ่มไป มันจะมีค่าเงินเบลบอกตรงนี้นะทุกคน อ้าว ขายแล้วไม่ได้ค่าเงินเบลด้วย บั๊กแดกเลยทุกคน เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ กลับ กลับ กลับไปที่เดิมก่อน อ่า ค่าเงินเบลตรงนี้ขึ้น แต่ว่า เอ่อ อันนี้ไม่ขึ้นเหรอ <laughs> ในร้านค้าไม่ขึ้น แต่สุ่มได้ไหม สุ่มไม่ได้นะครับ แสดงว่า เอ่อ อันนี้น่าจะบั๊กอยู่นะทุกคน ไอ้ ยี่สิบห้า นาทีที่เขาจะแก้เนี่ย ก็คงแก้ตรงนี้แหละ ผมว่านะ <laughs> ก็นั่นแหละ เอาง่ายๆ ตกปลาในอีเวนต์ fischmas เอาไปขายเป็นค่าเงินเบลแล้วเอามาสุ่มนะครับ อยู่อีกแค่หนึ่งวันห้าชั่วโมง เพราะงั้นรีบๆ แล้วก็บ่อนี้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะเปิดหนึ่งทีอยู่แค่สิบชั่วโมงนะครับ นั่นแหละ สรุปอัปเดตประมาณนี้ทุกคนสั้นๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นอัปเดตสั้นๆในส่วนของ Happy New Year หรือปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นปีกันด้วย อย่าเจอเกลือครับ